เฮ้ย
ข้อที่ 20 เขาบอกว่าอะไร a 1 a 2ทำไมนะ a ลำดับเลขาคณิตคืออะไรนะ หัวใจหลักคือ a 1กับ
อ่า
r แต่เขาให้อะไรมานะ อุ้ย sigma a n infinity แสดงว่าอะไร อ๋อ ไม่กล้าทำแน่เลย สมการทำไม่เป็น อันนี้เขาบอกนะ สูตรคือ an งั้นแปลว่าสูตรคืออะไรนะจำได้ไหม sn เท่ากับอะไรลำดับอนุกรม เลขาคณิตแบบอนันต์ ต้องใช้อนันต์ด้วยนะ
A1
ส่วน1ลบ r ปะคราวนี้พี่จิวได้ว่าอะไรอนันต์คือ1ปะ เพราะฉะนั้นพี่เขียนก่อน1ลบ r หรือคูณไขว้ขึ้นก่อนก็ได้1ลบ r เท่ากับ a 1หัวใจหลักของเราพี่ยังไม่รู้แต่พี่รู้ได้จากตรงนี้ก่อน เดี๋ยวเราหาอีกหนึ่งสมการได้ในการช่วยครับ ลอง
เฮ้ยเพลงคลอคลอคลอ
โอ้แม่มัน
ปากเหี้ย
เสร็จแล้วนะ คราวนี้พี่ได้ว่าอะไรสังเกตก่อนน้องๆ เมื่อกี้เราได้ว่าจากฝั่งซ้ายอ่ะ มาฝั่งขวาดูนิดนึงเหมือนกันทุกอย่างปะเหมือนกันทุกอย่างแต่ต่างกันตรงไหน ตรงนี้ปะ แสดงว่าลำดับเลขาคณิตมันเพิ่มขึ้นทีเท่าไหร่ r r r ปะคูณ r ใช่แต่มันจะมีก้อนเนี้ยอันนี้มันแปลว่าเพิ่มขึ้นลดลงทีละเท่าไหร่
ชอบ
ลบ r ปะ
ชอบ
เพราะว่ามันมีลบ1ลบกำลังสองกลายเป็นบวกหรืออะไรเงี้ยแปลว่าเพิ่มขึ้นลดลงทีละลบ r ลบ r ลบ r เป็นการคูณนะแปลว่ามันจะมีเครื่องหมายบวกลบบวกเท่ากับอะไรนะลบ2ส่วน3ความยากมันอยู่ที่ไอ้ก้อนนี้แหละเพราะฉะนั้นพี่จิวก็เลยได้ว่าแกะก่อน ต่อมาได้ลบ2ส่วน3ครับ a 1ได้เป็น1ลบลบ
มันคืออะไรวะเหี้ย
r ครับพี่จิวเขียนนี้ก่อน หลังจากนั้นได้ว่าอะไรได้เป็นคูณไขว้ก็ได้เนาะหรือแทนเลยก็ได้นะแล้วแต่เราโจทย์ถามหาอะไรอ่ะหา r อ๋อถามหา a กำลังสองงั้นต้องแงะ a 1กับ r ออกมาให้พี่ก่อน งั้น
วางไม่ได้
คูณไขว้ก่อน พี่ได้เป็นลบ2คูณด้วยอะไรนะ1บวก r เท่ากับอะไรนะ 3 a 1โอเค หลังจากนั้นพี่ครับเปลี่ยน a 1อันนี้คูณกระจายลบ2ลบ 2r เท่ากับอะไรนะ3เปลี่ยน a 1นะเป็น1ลบ r
ไม่ใช่ไม่ถือ ถือ ตั้งแต่0.5ถือ อัปเดตได้
เท่ากับ3ลบ 3r แก้ก่อน พี่เลยได้เป็น r เดียวปะเท่ากับเลยนะ5 r นะ เท่ากับ5หลังจากนั้นทำไงต่อแทนในก้อนแรกก่อน แทนในก้อนแรกแสดงว่าได้เป็น a 1เท่ากับเท่าไหร่ครับล่างซ้ายของเรา ลบ4ปะ เดี๋ยวนะพี่คูณเลขอะไรผิดปะวะลบ2
เดี๋ยว
a
ทำอะไรนะ เออเออแอบไปแล้ว
อ๋อแป๊บนึง
อะไรไม่รู้
ลบ5
ไม่ได้เลย
เดี๋ยวนะ r มันไม่ใช่ดิ r เป็นไปไม่ได้ดิแป๊บนึงนะ r ติดลบเหรอ
แล้วคอม
เดี๋ยวนะแป๊บนึงนะเมื่อกี้พี่จิวสังเกตก่อน อ๋อแป๊บนึงตัวแรกของพี่แป๊บนึงพี่เริ่มต้นแป๊บนึงนะพี่เพิ่มตกเครื่องหมายตรงนี้ไป เครื่องหมายมันเป็นอะไรนะพจน์แรกใช่ไหมพจน์แรกต้องเป็นอะไรลบ a 1ก่อนเพราะมันลบ1กำลัง1มันติดลบแปลว่ามันแตกต่างจากไอ้ก้อนหน้าก้อนหน้ามันเป็น a 1อยู่แสดงว่าเดี๋ยวพี่ขอใส่ลบไปนิดนึง ตกเครื่องหมายลบไป โอ้ยโอเค โอเค ตรงนี้ได้เป็นลบ เพราะฉะนั้นเดี๋ยวพี่ลบและตรงนี้เป็นบวกงั้นแปลว่าพี่กลับด้านใหม่ ขอใหม่อีกทีหนึ่งเครื่องหมาย ได้เป็น1เท่ากับอะไรนะ 5r ได้เป็น1ส่วน5ครับ อือฮึ พอได้ r เท่า1ส่วน5หา a ต่อ a เดียวได้เท่ากับ เท่าไหร่4ส่วน5ป่ะ อือฮึ
ชอบ
โจทย์บอกว่าอะไรนะซิกมา a n กำลังสอง โอเค เดี๋ยวรอก่อน
ลงเลย เฮ้ยอย่าเพิ่งไม่จบ
เสร็จแล้วนะคราวนี้พี่แทนค่าก่อน พี่เวลาแทนยังไงมันบอกว่าแต่ละก้อนยกกำลังสองใช่ไหมแปลว่าความหมายของมันคืออะไรซิกมา a n กำลังสองไปถึงเท่าไหร่นะ infinity ป่ะงั้นพี่จัดรูปก่อน ตอนแรกมันคืออะไร a 1กำลังสองบวกเลยนะ a 2กำลังสองบวก a 3กำลังสองบวกไปเรื่อยๆจนถึง infinity นะ โอเค โจทย์ถามหามีค่าเท่าไหร่ประมาณค่าเอาก็ได้จะใช้ประมาณได้ไหม ช้อยมันก็แอบห่างอยู่นิดนึง แต่เดี๋ยวพี่ขอคิดจริงให้เดี๋ยวเราจัดรูปก่อน เราสังเกตเห็นว่าเพิ่มขึ้นทีละไหร่มันก็ต้องเพิ่มเป็น r กำลังสองป่ะใช่ s infinity เท่ากับอะไรนะ a 1ส่วนด้วย1ลบ r โอเค แต่ r ในที่ของพี่จิวต้องเป็น r กำลังสองนะครับ แล้วก็คิดเลขต่อ แต่ก้อน a 1ของเราก็ต้องเป็นกำลังสองด้วยเช่นเดียวกันเพราะจากสูตรนะแล้วเราก็เบิ้ลไปเลย s infinity ของเราก็คือ a 1คือเท่าไหร่นะ4ส่วน5ทั้งหมดกำลังสองป่ะ ส่วนด้วยอะไรนะ1ลบ r กำลังสองก็คือลบ1ส่วน5ทั้งหมดยกกำลัง2ครับ แล้วเดี๋ยวโจคิดเลขต่อให้พี่ครับว่าได้เท่ากับเท่าไหร่ครับ16ส่วน25ป่ะส่วนด้านล่าง ได้เป็น
โอ้ อินฟินิตี้
ได้เป็น
ได้ไป2 ส่วน 3
2 ส่วน3ถูกต้องครับเพราะว่าส่วน25กับ25ได้เป็น16ส่วน24ก็คือได้เป็น2ส่วน3โอเคครับ
ไอ้เหี้ยนี่สวยจริง
ก็เลยตอบข้อ3ครับ
สวยสัส